วันนี้ 18:30 น.นะครับทีมชาติไทยชุด U23 จะประเดิมเกมชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุดิอาระเบียนัดแรกนะครับเจองานหนักเลยครับพบกับออสเตรเลียนะครับก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์นักเตะทีมชาติไทยกันนะฮะทีมชุดนี้อย่างที่เราทราบกันดีว่านักเตะไม่ได้ full team ไม่ได้เต็มรุ่นของ U23 นะครับด้วยสารพัดปัญหาหลายอย่างนะครับหลักๆก็คือสโมสรไม่ได้ปล่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วง FIFA Day ด้วยแล้วก็เรามีระบบการบริหารจัดการที่มันผิดเพี้ยนนะครับวางแผนผิดก็เลยทำให้เกมชิงแชมป์เอเชียเนี่ยสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับมันทำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้ก็ต้องลงลุยสู้กับออสเตรเลียนะครับชมก็และเชียร์กันได้ที่ BG Sport นะครับ YouTube Channel ของ BG Sport ส่วนเกมนัดนี้เนี่ยนะครับโค้ชวังธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูลเองเนี่ยก็ได้เตรียมแผนการไปตั้งแต่ตอนอยู่เมืองไทยแล้วนะครับอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวไปก็คือน่าจะเล่นในระบบ3เซนเตอร์แบ็กนะครับแพ็กกองหลังแน่นไว้ก่อนเลยนะครับ5 3 2 5 2 1 อะไรประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งตัวชุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีผู้เล่นจากทีมซีเกมหลายคนเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวหลักมันไม่ได้มานะครับถ้าเดาๆ11 คนแรกอย่างเงี้ยอย่างประตูอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือชมพัฒน์บุญเลิศนะครับที่น่าจะเป็นมือหนึ่งเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมพิชิตชัยเสียนกระโทกน่าจะต้องลงเล่นแน่นอนนะครับแล้วก็ตามข่าวที่มีการติดตามกันมาเนี่ยในระบบ3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยคู่เซนเตอร์อีก2คนที่จะมาเล่นกับพิชิตชัยเนี่ยก็น่าจะเป็นวิชั่นอินอารามที่มีความสูงนะครับและอีกคนหนึ่งก็คือนาธานเจมนะครับตามข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น3เซนเตอร์แบ็กก็น่าจะเป็น พิชิตชัยวิชั่นแล้วก็นาธานเจมนะครับรอลุ้นดู work ไม่ work ไม่รู้แหละนะครับตรงกลางเนี่ยเรายังเหลือสิทธาบุลล่านะครับเรายังเหลือสิทธาบุลล่าแต่ว่าจะเล่นกับใครบ้างเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดนะครับ มีนักเตะดาวรุ่งจากหนองบัวอย่างพีรนันท์บัวไขเข้าไปก็ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับส่วนด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยทางซ้ายเนี่ยพลเอกมณีกรเป็นตัวหลักอยู่แล้วทางขวาเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือสพลน้อยวงนะครับที่ก็เคยอยู่กับU23มาก่อนแล้วผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยข้างบนจริงๆเรามีอิกลาสันหลนอยู่แต่ว่าเราไม่มีศิลปภพวันดีที่มีการบาดเจ็บในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอิกลาสันหลนยังอยู่ธนาวุฒิโพชัยจากตัวซีเกมยังอยู่ชวันวิทย์แซ่เหลาจากตัวซีเกมยังอยู่ก็อาจจะประมาณนี้นะครับเรายังมียศกรนาคสิทธิ์อีกคนนึงนะครับคิดว่า11คนแรกก็น่าจะประมาณนี้จะเปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างมีจำกัดขณะที่ออสเตรเลียเองเนี่ยเห็นว่ามีเด็กที่ไปเล่นอยู่ในอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยเคยทำผลงานในระดับนี้เป็นเรียกว่าเป็นขาประจำในเกมรอบสุดท้ายอยู่แล้วแล้วก็เคยได้ถึงระดับที่3เคยไปโอลิมปิกมาแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับก็พูดกันตามตรงว่าเราคงสู้ลำบากนะครับก็ใส่ให้เต็มที่ก็แล้วกันผมว่าวันนี้แพ้น้อยนะครับแพ้ลูกนึงหรือว่าเสมอนี่ก็เหมือนชนะแล้วนะครับดูแล้วเนี่ยพยายามแล้วกันด้วยการแพ็กเกมรับแน่นขอให้มีวินัยในการเล่นผมว่าสถานการณ์มันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะสร้างนักเตะที่โชว์ผลงานดีก็ได้เอาเป็นว่าคืนนี้สู้สุดใจขออนุญาตไม่ฟันธงแล้วกันเพราะว่าถ้าฟันธงจริงๆก็ต้องบอกว่าออสเตรเลียยิงไทยแน่แต่ว่าลุ้นให้ไทยแพ้ออสเตรเลียน้อยๆไว้ก่อนนะครับถ้าเสมอได้ถือว่าชนะรอลุ้นรอเชียร์กันวันนี้ 18:30 น.ครับ